สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะตอบจากคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนั้นหลวงตาบุญชื่น ครูบาไก่และสามเณรพราหมณ์นะฮะได้รับบาตร เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์นะฮะใน พิธีการต่างๆนะครับผมก็เชิญทุกท่านนะฮะรับศีลรับพรนะฮะ พร้อมๆกันนะครับผมหลังจากนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ก็ให้ ปู่มั่นเป็นคนนำพาลูกหลานกล่าวคำ ถวายสังฆทานครบทุกอย่างนะครับภัตตาหารผ้าไตรจีวร
ตั้งจิตตั้งใจเด้อครับเด้อ กราบ กราบ อิมินาสักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกะสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิกะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจาม ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะสาธุ
ถ้าจะรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
สาธุมะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ฝูงข้าทั้งหลาย ขอกุศลผลบุญอันนี้ จงมาเป็นอุปาณิสัย และเป็นปัจจัย แจ้งกระทำให้แจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
น้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวะสมินสัตโต จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรนตุสังฆปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสววันยินดี สัพพิติโยวัสันโต ความจัญไรทั้งปวงจงอำลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสนิจาพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวัตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบห้ามนำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสา
สาธุ
ธุ สา
สาธ
ธุุสา
สาธ
ธุ
ุ
อนุโมทามินิพพานะปัจจโยโหตุ
อานิ ปัจจโยโห ตุ
ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคิดดีทำดีความน่าบุญกุศลอันนี้จงเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามคือความสุขทางกายสุขทางใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเจริญในหน้าที่การงาน ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเหลือกินเหลือใช้และไว้ใช้สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ สาธุสาธุ อันนี้
หรือตาไปจากคนเด้อ